สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ Startup idea ดิจิตอลแพลตฟอร์มชื่อว่า WFashi We fit your style ค้นหาสไตล์ที่ใช่ง่ายเพียงปลายนิ้วครับ โดยชื่อบริษัทสตาร์ทอัพของเราคือ LEETECH ครับ ส่วนโปรเจกต์แพลตฟอร์มพิเศษนี้มีชื่อว่า WFashi เป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์กลางรวบรวมสินค้าแฟชั่นจากแบรนด์สำหรับซื้อขายครับ พร้อมระบบจำลองโดยใช้เทคโนโลยี AR ทดลองสวมใส่สินค้าเสมือนจริง ผ่านกล้องอุปกรณ์ของคุณจากที่ไหนก็ได้ โดย Startup idea ของเรานั้นเกิดจาก pain point ที่ว่าเนื่องจากในปัจจุบันนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และกำลังเข้าสู่ช่วงของยุค Next Normal กันแล้วทำให้ผู้คนนิยมการซื้อสินค้าแบบออนไลน์กันมากขึ้น แต่ปัญหาคือการซื้อของประเภทสินค้าแฟชั่นนั้นควรจะมีการทดลองการสวมใส่ เพื่อพิจารณาว่าสินค้านั้นดูเข้าและเหมาะกับตัวเองหรือไม่ เพื่อป้องกันการที่เมื่อซื้อมาใช้งานจริงแล้ว เกิดการไม่ชอบใจนั่นเองครับ แต่การเดินทางไปที่ร้านค้านะครับมักเสียเวลาครับและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการลองสินค้าที่มีการจับต้องหลายต่อโดยเฉพาะอย่างเสื้อผ้ารองเท้าและเครื่องประดับอื่นๆอาจจะสร้างความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เช่นกัน และปัญหาจากแบรนด์สินค้านะครับอาจจะมีสินค้าที่น่าสนใจหรือถูกผลิตขึ้นมาใหม่ แต่ด้วยลักษณะดีไซน์ที่อาจจะดูแปลกตานะครับหากลูกค้าไม่เคยได้ลองสินค้า หรือคุ้นเคยกับสินค้าประเภทนั้น อาจส่งผลต่อการตัดสินใจทำให้ลูกค้านะครับไม่กล้าเสี่ยงซื้อสินค้าตัวนั้นได้ จึงควรจะมีการเปิดโอกาสให้มีการลองสิ่งใหม่ๆได้ง่ายมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ WFashi จึงเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยที่จะเป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าประเภทแฟชั่น เครื่องแต่งกาย และเครื่องประดับจากแบรนด์สินค้าที่สนใจแพลตฟอร์มของเราครับ โดยจุดเด่นของเรานั้นคือ การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเทคโนโลยี AR หรือ Augmented Reality เข้ามีส่วนช่วยประสานระหว่างโลกความเป็นจริงและเสมือน ให้ผู้ใช้สามารถ video stream ทดลองสวมใส่เสื้อผ้าที่ต้องการได้แบบเรียลไทม์เปิดโอกาสผู้ใช้ได้ค้นหาสไตล์เสื้อผ้าที่ใช่ได้สะดวกมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องมาลองหน้าร้านนั่นเองครับ โดย WFashi นั้นได้รองรับการใช้งานผ่านเว็บ 3.0 แพลตฟอร์ม และ mobile application ให้ผู้ใช้เลือกใช้งานได้ตามสะดวกอีกด้วยครับ
3. Digital Platform Model โดยเริ่มแรก User จะเข้าใช้งาน Digital Platform ของเราได้ 2 เส้นทาง คือ ผ่านแอปพลิเคชันทั้งใน iOS และ Android กับเว็บ 3.0 แพลตฟอร์ม โดย User สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการต่างๆ และใช้ตัวฟีเจอร์ AR Try On เพื่อจำลองการสวมใส่ชุดกับตัวเราแบบเรียลไทม์ได้ เมื่อผู้ใช้เลือกซื้อสินค้าที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการชำระเงินโดยมีการเลือกชำระเงินอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือการชำระเงินผ่านระบบ BSC Network ทำการเชื่อมต่อกับ MetaMask ของตัวเอง จากนั้นเลือกเหรียญที่จะต้องการชำระเงิน ซึ่งจะแสดงการแปลงสกุลเงินเป็นไทยบาท และทำการชำระเงินได้ แบบที่ 2 คือการจ่ายเงินผ่าน PayPal หรือบัตรเครดิตสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการชำระเงินในแบบแรก หลังจากจ่ายเงินแล้วนะครับ ตัว Product ต่างๆ ที่นำมาซื้อขายก็จะมาตรวจสอบที่ทาง Smart Contract จากบริษัทแบรนด์สินค้าที่เป็น partner ต่างๆ หากเรียบร้อยดีแล้ว จะส่งเรื่องให้ทำการจัดส่งสินค้า และบริษัทจะได้รับเงินเมื่อตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดครับ
4. Digital Technology Digital Technology ที่เราใช้ประกอบไปด้วย 6 เทคโนโลยีหลักคือ 1. AR หรือ Augmented Reality เป็นเทคโนโลยีการนำกราฟิกวัตถุ 2D หรือ 3D ที่สร้างด้วยคอมพิวเตอร์เข้ามาซ้อนทับในโลกความเป็นจริงแบบเรียลไทม์ โดยชนิดของ AR ที่จะใช้เป็นชนิดของ Marker Based คือจำเป็นต้องมีวัตถุหรือ Marker เพื่อบ่งบอกจุดที่ต้องการแสดงกราฟิก โดยในที่นี้เราจะใช้ร่วมกับ Body Tracker เพื่อช่วยติดตามการเคลื่อนไหวและตำแหน่งของร่างกายผู้ใช้ได้ 2. Artificial Intelligence ใช้สำหรับ AI Chatbot โต้ตอบกับลูกค้าที่มาใช้บริการ ซึ่ง AI Chatbot เป็นคำสั่งโปรแกรมที่ถูกเขียนและพัฒนาให้มีความฉลาด สามารถคิด วิเคราะห์ วางแผน และตัดสินใจได้ จากการประมวลผลของฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และยังสามารถดัดแปลงการประมวลผล ประยุกต์การโต้ตอบกับผู้ใช้ให้เป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ 3. Deep Learning ใช้สำหรับการทำนายเพื่อค้นหาสินค้าที่ใกล้เคียง ผ่านการถ่ายรูปเสื้อผ้าที่ผู้ใช้กำลังสวมใส่อยู่ เป็นวิธีการเรียนรู้แบบอัตโนมัติ ด้วยการเลียนแบบการทำงานของโครงข่ายประสาทมนุษย์ หรือ นิวรอน โดยนำระบบโครงข่ายประสาท Neural Network มาซ้อนกันเป็นเลเยอร์หลาย ๆ ชั้น และทำการเรียนรู้ข้อมูลตัวอย่าง ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในการตรวจจับรูปแบบ pattern หรือจัดหมวดหมู่ต่อไป 4. Blockchain คือเทคโนโลยีการนำประมวลผลและการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือที่เรียกว่า Distributed Ledger Technology ซึ่งเป็นรูปแบบการบันทึกข้อมูลที่จะใช้หลักการ Cryptography ร่วมกับกลไก Consensus โดยข้อมูลที่จะถูกบันทึกในระบบบล็อกเชนนั้นจะสามารถทำการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้ยาก ช่วยเพิ่มความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูล ในที่นี้เราจะใช้ Binance Smart Chain ใช้ในขั้นตอนในการชำระเงินแบบ MetaMask นั่นเอง 5. Smart Contract ใช้สำหรับเป็นตัวทำสัญญา Contract Agreement ในบล็อกเชน เป็นกระบวนการทางดิจิทัลที่กำหนดขั้นตอนการทำธุรกรรมโดยอัตโนมัติไว้ล่วงหน้า โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง อย่างเช่น ธนาคาร ซึ่งการสร้าง Smart Contract ที่เป็นระบบอัตโนมัติอย่างเต็มรูปแบบ โดยคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายจะมีการตกลงกันก่อนหน้านี้แล้ว ถึงขั้นตอน กลไกในการทำรายการธุรกรรมดังกล่าว 6. Big Data Analysis คือกระบวนการการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นมาใช้ประโยชน์ โดยจะมีตั้งแต่การคัดแยกข้อมูล เพื่อจัดกลุ่มและหาความสัมพันธ์ของข้อมูล ไปจนถึงการกลั่นกรองข้อมูลที่จำเป็นเอาไว้ และตัดข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อช่วยให้ผู้บริหารองค์กรธุรกิจ สามารถตัดสินใจธุรกิจนั้นในเรื่องต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ ในที่นี้เราจะนำมาใช้กับการเก็บข้อมูลความสนใจของลูกค้า เพื่อนำมาใช้แสดงสินค้าที่คาดว่าเหมาะสม และแสดงการแจ้งเตือนการมาถึงของสินค้าดังกล่าวได้
ต่อมาในส่วนของ UX UI Design นะครับในที่นี้พวกเราเน้นการออกแบบหน้า UX UI ทางฝั่ง Mobile iOS ประกอบไปด้วยตามนี้ครับ คือเริ่มต้นในส่วนของ Authentication นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหน้าของ Sign In และ Sign Up ถ้าผู้ค้านั้นมีบัญชีแล้วจะสามารถล็อกอินผ่านหน้า Sign In ได้เลย โดยใช้ Username หรืออีเมล และ Password แต่ถ้ายังไม่มีบัญชีนะครับ สามารถเลือกไปยังหน้า Sign Up เพื่อลงทะเบียนผู้ใช้ก่อนได้ ซึ่งจะมีรายละเอียดเบื้องต้นที่จะต้องกรอกคือ Username First Name และ Last Name ตัว Email Password Confirm Password และก็ Contact Number ครับ นอกจากนี้สามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Account อื่นได้ เช่น Facebook Google และ Twitter ซึ่งถ้าผู้ใช้นะครับกรอกข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะทำการส่งอีเมลสำหรับการยืนยันตัวตน ซึ่งถ้าไม่พบอีเมลดังกล่าวนะครับ ก็แสดง pop-up แจ้งเตือนให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลอีกครั้ง และถ้าผู้ใช้ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้เองครับ ในหน้าของ main page นะครับ จะเป็นหน้าแรกที่ผู้ใช้เข้ามาถึง จะประกอบไปด้วยส่วนของแบนเนอร์โฆษณากิจกรรมต่างๆแสดงสินค้าที่จะมาใหม่ สินค้าขายดี คอลเลคชันแนะนำต่างๆ นอกจากนี้จะมีรายละเอียดของแบรนด์ต่างๆ ที่เป็น partner ของเราด้วยครับ และข้างล่างสุดเนี่ยจะเป็นส่วนของ Contact Us ให้ผู้ใช้งานทั้งที่เป็นลูกค้าและคนที่ต้องการเป็น partner สามารถติดต่อสอบถามได้ และยังมีส่วนค้นหาชื่อรายการสินค้า ที่ผู้ใช้สามารถเลือกปุ่มรูปกล้องนี้ได้ครับ เพื่อทำการถ่ายรูปเสื้อผ้าที่ผู้ใช้เนี่ยกำลังสวมใส่อยู่ เพื่อแสดงรายการสินค้าที่ใกล้เคียงกันอื่นๆพร้อมรายละเอียดแท็กของสินค้าตามตัวอย่างนี้เองครับ ต่อมาเมื่อผู้ใช้เนี่ยได้ทำการเลือกดูสินค้านั้น ก็จะโชว์หน้าแสดงรายการสินค้าแบบนี้ครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนชื่อของสินค้า ชื่อแบรนด์เจ้าของ ราคาสินค้า การเลือกสีและขนาดของสินค้า รายละเอียดการจัดส่ง ข้อมูลเรื่องของวัตถุดิบ การดูแลรักษา ตลอดจนไปถึงประกันสินค้าครับซึ่งถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเนี่ยก็ได้เจอส่วนของคอมเมนต์ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยสามารถให้การรีวิวและ feedback ต่างๆเกี่ยวกับสินค้าตัวนั้นได้ และสุดท้ายข้างล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นการแสดงรายการสินค้าที่ใกล้เคียงกันครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับผู้ใช้งานเนี่ยสามารถคลิกดูซูมภาพตัวอย่างนะครับและสามารถกดปุ่ม AR ตรงนี้เพื่อแสดงการจำลองการสวมใส่เสื้อผ้าแบบเรียลไทม์ซึ่งถ้าผู้ใช้เนี่ยต้องการซื้อสินค้าตัวนั้น สามารถกด Add to Basket เพื่อเป็นการนำสินค้าตัวนั้นเนี่ยลงตะกร้าก่อนชำระเงิน และสามารถกด Add to Favorite หรือ Wishlist หากชื่นชอบสินค้าหรือสนใจได้ซื้อภายหลังเองครับ โดยจากการกดปุ่ม AR ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ ซึ่งเรียกส่วนนี้ว่าเป็นส่วน AR Try On นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากตัวอย่างก็คือเมื่อผู้ใช้กดเข้ามาแล้วจะแสดงการวิดีโอ stream ของผู้ใช้ และแสดงสินค้าที่ผู้ใช้ได้เลือกให้แสดงเอาไว้ พร้อมแสดงรายละเอียดของสินค้ารวมถึงสีและขนาดเอาไว้นะครับ โดยผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกสินค้าที่แสดงตัวอย่างการสวมใส่ได้มากกว่า 1 อย่าง และยังสามารถกดปิดตา การตั้งค่าการยกเลิกไม่ให้แสดงสินค้าตัวนั้นได้เช่นกันครับ
ส่วนต่อมาตรงเมนูด้านล่างนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 5 ปุ่มครับ โดยที่ปุ่มที่ 1 คือ Select Category นะครับ จะไปยังหน้าแสดงรายการ Category ของสินค้าประเภทต่างๆ ที่ถูกจัดหมวดหมู่เอาไว้ เพื่อให้ผู้ใช้ได้เลือกดูหมวดหมู่สินค้าที่เจาะจงได้ง่ายมากขึ้นครับ ปุ่มที่ 2 นะครับคือ About Brand นะครับ หรือข้อมูลต่างๆของแบรนด์นั้นครับ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมายังหน้านี้ครับ ซึ่งจะแสดงสัญลักษณ์โลโก้ของแต่ละแบรนด์ที่เข้าร่วมเป็น partner กับเราครับ เมื่อกดเข้าไปในโลโก้แบรนด์นั้นก็จะมาอย่างหน้านี้ครับ ซึ่งจะแสดงข้อมูลต่างๆของแบรนด์ว่ามีที่มาเป็นยังไง มีนักออกแบบดีไซน์เป็นใครบ้าง ตามที่แต่ละแบรนด์นั้นต้องการที่จะนำเสนอเลยครับ ปุ่มที่ 3 นะครับ คือปุ่ม Home ครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ จะกลับไปยังหน้าหลักของเราครับ
ปุ่มที่ 4 รูปกระดิ่ง คือเพจ Notification ตรงส่วนนี้จะเป็นการแจ้งเตือนของแพลตฟอร์มของเรา ซึ่งมีการแจ้งเตือนอยู่ทั้งหมด 4 รูปแบบครับ รูปแบบแรกนะครับจะเป็นการแจ้งเตือนโปรโมชั่นจากทางแบรนด์ต่างๆ โดยกดไปที่คำว่าโปรโมชั่น ก็จะขึ้นสินค้าที่ลดราคาของแต่ละแบรนด์หรือกิจกรรมต่างๆ ที่จัดอยู่ในขณะนั้นขึ้นมาครับ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้านะครับสามารถเข้าถึงกิจกรรมของแต่ละแบรนด์ได้มากยิ่งขึ้นครับ รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนสถานะการขนส่งของสินค้าที่ได้ทำการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถดูได้โดยกดไปที่ออเดอร์ก็จะแสดงสินค้าทั้งหมดที่ได้ทำการสั่งซื้อไป และยังสามารถตรวจสอบได้อีกว่าสินค้านั้นอยู่ในขั้นตอนใดของการขนส่งแล้วครับ รูปแบบที่3นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนสินค้าที่เราได้ทำการกดถูกใจไว้กับสินค้าที่เราสนใจ แต่เนื่องจากสินค้านั้นนะครับยังไม่มีจำหน่ายในเวลานั้น ดังนั้นเราจึงมีปุ่มเมนูที่ชื่อว่า Wishlist เพื่อแสดงการแจ้งเตือนสินค้าที่เราสนใจ เมื่อสินค้านั้นนะครับได้ลงจำหน่ายแล้วเป็นต้นครับ และในรูปแบบสุดท้ายนะครับจะเป็นการแจ้งเตือนของระบบนะครับโดยกดไปที่ System ก็จะเป็นการแสดงการแจ้งเตือนต่างๆของระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มบ้าง หรือได้ทำการแก้ไขบั๊กตรงไหนของแพลตฟอร์มแล้วบ้างเป็นต้นครับ ต่อมาปุ่มสุดท้ายปุ่มที่ 5 คือเพจแชทนะครับสำหรับในระหว่างการใช้งานแพลตฟอร์ม หากลูกค้าหรือผู้ใช้งานประสบปัญหาการใช้งานหรือติดขัดอะไร สามารถสอบถามข้อมูลกับแชทบอทเราได้ครับโดยกดไปที่รูปข้อความตรงนี้ครับ ก็จะมีหน้าต่างแชทแสดงขึ้นมา ซึ่งแชทบอทของเรานะครับ ชื่อว่าน้อง WFashi นะครับ น้องก็จะแนะนำตัวและสอบถามเราว่ามีอะไรให้ช่วยไหม หากเรามีปัญหาเช่น เราไม่สามารถชำระเงินได้ก็ให้พิมพ์ปัญหาแล้วกดส่งไปได้เลยครับ แชทบอทก็จะบอกแนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้เรา เพื่อให้ผู้ใช้นะครับ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาดังกล่าวได้ครับ
ต่อมานะครับ เมื่อกดตรงไอคอนแถบ 3 ขีดมุมบนขวานะครับ จะมีหน้าต่างเมนูแสดงขึ้นมา โดยที่เมนูแรกนะครับคือ Favorite Product List ซึ่งจะเป็นหน้าที่เก็บรวบรวมสินค้าต่างๆ ที่ผู้ใช้สนใจแล้วก็เคยกดถูกใจไว้ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าดังนี้ครับผม โดยหน้านี้จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือการเลือกหมวดหมู่ครับ ซึ่งจะแบ่งตามตำแหน่งการสวมใส่ของสินค้า สามารถกดเข้าไปเพื่อดูเฉพาะสินค้าในส่วนนั้นๆได้ครับ ส่วนที่2นะครับ คือการค้นหาสินค้าหรือแบรนด์ร้านค้าด้วยชื่อ หรือว่า keyword ที่คล้ายกันครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดแล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยครับ ส่วนที่3นะครับ คือการกรองเนื้อหาครับ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปแล้วจะมีตัวเลือกให้เลือกเพื่อทำการกรองอย่างเช่น ให้เรียงตามตัวอักษร เรียงตามราคา เรียงตามวันที่เราเพิ่มสินค้าเข้ามาได้เช่นกันครับ ส่วนที่4นะครับ คือข้อมูลตัวอย่างสินค้านั้นๆครับ ซึ่งจะแสดงถึงชื่อและราคาครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะไปสู่หน้ารายละเอียดสินค้าตัวนั้นๆได้อีกทีครับ เมนูที่ 2 นะครับคือ Account ซึ่งจะเป็นไว้คอยแสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆของผู้ใช้ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะแสดงหน้านี้ครับ ซึ่งส่วนแรกนะครับจากตัวอย่างเนี่ยจะมีการบอกชื่อ Account แล้วก็มีปุ่ม Logout ด้วยครับ ส่วนที่ 2 นะครับคือ Device จะเป็นการบอกอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเคยใช้งานมาครับ แล้วก็บอกด้วยว่าใช้อีเมลอะไร ซึ่งจะแสดงรายละเอียดดังนี้เลยครับ ระบุว่าเป็นระบบปฏิบัติการอะไร iOS Android Windows และก็อื่นๆ สถานที่ใช้เลข IP ด้วยครับ ตรงนี้จะบอกเวลาที่ได้เข้าใช้ล่าสุดครับ ส่วนปุ่ม 3 จุดตรงด้านขวาเนี่ยสามารถกดเพื่อเลือกที่จะลบอุปกรณ์นั้นออกจากบัญชีนี้ได้ครับ หรือจะลบอุปกรณ์ทั้งหมดออกทีเดียวเลยก็ได้ โดยการกดปุ่มตรงข้างล่างตรงนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยด้านการใช้งานบัญชีหากพบว่ามีการแอบล็อกอินมาจากที่อื่นนั่นเองครับ ส่วนที่ 3 นะครับ จะเป็นส่วนที่แสดงถึงออเดอร์ของผู้ใช้ในขณะนั้นครับ ซึ่งสามารถที่จะติดตามแก้ไขยกเลิก หรือว่าส่งสินค้าคืนก็ได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะกดดูประวัติการซื้อของเราได้จากปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ ส่วนที่ 4 นะครับ จะบอกถึงสินค้าที่เราชอบหรือว่าเคยกดถูกใจไว้นะครับ ซึ่งสามารถกดดูรายละเอียดตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่หน้า Favorite Product List ที่เคยได้กล่าวไปในก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนที่ 5 นะครับ จะแสดงถึงข้อมูลบัญชีของเราครับ ได้แก่สถานที่จัดส่งสินค้า เบอร์โทรมือถือ วิธีการชำระเงิน บัตรเครดิต ความปลอดภัยของบัญชี ID และ Password ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้สามารถเปลี่ยนหรือว่าทำการแก้ไขได้ครับ ต่อมานะครับในส่วนของตะกร้าสินค้านะครับ ในกรณีที่มีสินค้าอยู่ในตะกร้าเนี่ยก็จะแสดงตัวเลขแบบนี้ครับ แล้วก็เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ จะมายังหน้านี้ครับ ซึ่งจะเป็นหน้าเลือกสรุปรายการสินค้าก่อนที่จะชำระเงินครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถกดปุ่มด้านซ้ายเพื่อที่จะเลือกสินค้านั้นได้ หรือว่าจะกดเลือกสินค้าทั้งหมดโดยการกดปุ่มด้านซ้ายบนตรงนี้ครับ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดของแต่ละแบรนด์โดยการกดที่ส่วนบนสุดของแต่ละหมวดหมู่ได้เช่นกันครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีการแบ่งแบรนด์ร้านค้าที่ชัดเจน เพื่อให้สะดวกต่อการดูสินค้าแบรนด์ร้านนั้นๆนะครับ จะแสดงถึงชื่อแบรนด์ และก็สามารถติดต่อกับแบรนด์ได้โดยตรง โดยการกดปุ่มรูปแชททางมุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของสินค้าครับ อย่างเช่น ชื่อสินค้า ราคา จำนวนที่ต้องการจะซื้อ เป็นต้นครับ ซึ่งสามารถกดลบสินค้าชิ้นนั้นออกได้ หรือว่าสามารถเพิ่มลดจำนวนสินค้าก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็สามารถเลือกประเภทของสินค้าชิ้นนั้นๆได้ ถ้าหากสินค้าชิ้นนั้นมันมีหลายประเภทให้เลือกครับ อย่างเช่นเลือกสีครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ จะแสดงถึงจำนวนสินค้าที่เลือกทั้งหมด พร้อมราคารวม ให้ทำการกดปุ่ม Check Out เมื่อต้องการสั่งซื้อครับ แล้วก็เมื่อกดแล้วเนี่ยก็จะไปยังหน้าชำระเงินต่อไปครับ
โดยในหน้าเพจ Payment จะให้เราเลือกวิธีการชำระเงิน ว่าเราต้องการชำระเงินในรูปแบบไหน MetaMask Mastercard หรือ PayPal ถ้าหากเราต้องการเลือกชำระเงินในแบบใดก็ให้เลือกไอคอนตรงนั้นมาอยู่ตรงกลางครับ กรณีต้องการชำระเงินด้วย MetaMask ให้เราเลือกว่าเราต้องการจ่ายด้วย coin แบบไหน ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ตรงนั้นได้เลยครับ แล้วกดที่ปุ่ม Pay เพื่อชำระเงินครับ และหลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการแปลงจำนวนราคาสินค้าที่อยู่ในรูปแบบ THB ให้เป็นตามค่า coin ที่เราเลือกครับ และผู้ใช้สามารถกดปุ่ม Pay Now เพื่อทำการชำระเงินผ่านแอป MetaMask ได้เลยครับ กรณีต้องการชำระเงินด้วย Mastercard ก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้ทำการเลือก Mastercard ที่ผู้ใช้ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วกดที่ลูกศรทางด้านซ้ายหรือขวา แล้วกดที่ปุ่ม Pay ทางด้านล่างได้เลยครับ แล้วถ้าหากยังไม่ได้เพิ่มบัญชี Mastercard ของเรานะครับ เราสามารถเพิ่มได้โดยกดที่ปุ่ม Add เพื่อกรอกข้อมูลบัตรของผู้ใช้ ให้กรอกข้อมูลจนครบถ้วน เมื่อครบถ้วนแล้วให้กดไปที่ Finish ครับ แล้วไปชำระเงินได้เลยครับ กรณีต้องการชำระเงินผ่าน PayPal นะครับ เช่นเดิมครับ ถ้าผู้ใช้เคยเชื่อมต่อกับ PayPal ไว้อยู่แล้ว ให้กดไปที่ Pay ทางด้านล่างได้เลยครับ ถ้าไม่เคยเชื่อมต่อให้กดไปที่ Login PayPal จากนั้นก็แสดงหน้า Login ของบัญชี PayPal ของตนเองขึ้นมาครับ และเมื่อกด Login สำเร็จแล้วก็จะสามารถใช้ชำระสินค้าได้แล้วครับ สุดท้ายเมื่อชำระค่าสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมาครับ พร้อมบอกรายละเอียดว่าชำระเงินไปเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ เลขสินค้าอะไร หากเราต้องการไปเลือกซื้อสินค้าต่อไปนะครับ ให้กดไปที่ Home ได้เลยครับ หากไม่ต้องการซื้อสินค้าแล้วนะครับ ก็กดไปที่ Cancel ครับ แต่ถ้ากรณีที่เราชำระเงินไม่สำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ ซึ่งหน้านี้นะครับจะบอกว่าเพราะอะไรถึงไม่สำเร็จ เช่น ยอดคงเหลือในบัญชีของเราไม่พอเป็นต้นครับ
6. Business Model Canvas Business Model Canvas ของเราประกอบไปด้วย 1. Key Partner เป็นคู่ค้าหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่จะช่วยส่งเสริมหรือเติมเต็มให้ธุรกิจมีความแข็งแรง โดยโปรเจกต์ของเรานะครับ มี Key Partner เป็นแบรนด์สินค้าแฟชั่นชั้นนำที่ต้องการลงทุนกับ Startup Project ของเราครับ 2. Key Resource ทรัพยากรของบริษัท ธุรกิจของเราจำเป็นต้องมีฝ่าย Software Developer ทั้ง Front-end และ Back-end สำหรับพัฒนาตัวระบบแพลตฟอร์มและการ Maintenance ตลอดเวลา ฝ่าย Blockchain Developer ฝ่าย AR Developer ฝ่าย Coordinator และ Customer Service สำหรับประสานงานกับแบรนด์พาร์ทเนอร์ที่ต้องการลงทุน และดูแลพาร์ทเนอร์ช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งาน 3. Key Activities งานกิจกรรมหลักของธุรกิจ การพัฒนาระบบศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าประเภทแฟชั่นจากแบรนด์ต่างๆ การเก็บข้อมูลสำหรับการใช้งานยืนยันตัวตน และการทำ Two Factor Authentication การเก็บข้อมูลความสนใจลูกค้าสำหรับการทำนายเพื่อแสดงสินค้าที่คาดว่าเหมาะสม และแสดงการแจ้งเตือนการมาถึงของสินค้า การกรองเนื้อหาที่ต้องการจากการค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดและการถ่ายภาพสินค้าที่ใกล้เคียง การนำ AR มาใช้ในส่วนของการลองสวมใส่เสื้อผ้าแบบเรียลไทม์ ระบบการเลือกชำระเงินผ่าน MetaMask ระบบแชทบอท 4. Value Proposition คุณค่าหรือจุดเด่นของ Product ของเราที่ส่งมอบให้ลูกค้า การนำ AR มาใช้ในการช่วยการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สามารถทดลองใส่ก่อนเมื่อซื้อที่ร้านค้า โดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่หน้าร้าน การนำเอา AI Chatbot มาช่วยในส่วนการคุยโต้ตอบกับลูกค้าเบื้องต้น ระบบการค้นหาสินค้าที่ใกล้เคียง ผ่านการถ่ายรูปเสื้อผ้าที่ผู้ใช้กำลังสวมใส่ด้วยเทคโนโลยี Deep Learning ความสะดวกและปลอดภัยด้านการชำระเงิน โดยสามารถเลือกชำระผ่านระบบ MetaMask หรือผ่านระบบการโอนปกติ เช่น PayPal และผ่านบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตครับ 5. Customer Segment หรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เป็นกลุ่มลูกค้าทุกเพศ ทุกช่วงวัย อิงตามแบรนด์สินค้านั้นๆ 6. Channels ช่องทางการซื้อขาย ผ่านเว็บไซต์และทางโมบายแอปพลิเคชัน 7. Customer Relationship วิธีการสร้างสายสัมพันธ์กับแบรนด์พาร์ทเนอร์ สร้างความสัมพันธ์กับพาร์ทเนอร์โดยวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ทำให้ระบบของเราเป็นจุดขายของแบรนด์สินค้านั้น ทำให้เขาต้องการใช้ product ของเราอย่างต่อเนื่อง ตอบสนองความคาดหวังของพาร์ทเนอร์ให้ได้ โดยสามารถให้ความช่วยเหลือลูกค้าในทันที หากเกิดปัญหา เช่น เกิดบั๊กต่างๆที่ตัวระบบ เพื่อเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับพาร์ทเนอร์ของเรา ทำให้พาร์ทเนอร์รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษเสมอ เช่น หากมีอีเวนต์กิจกรรม หรือการฉลองของบริษัทเรา จะต้องมีการเชิญชวนพาร์ทเนอร์ และจะร่วมแสดงความยินดีทุกครั้งเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ใส่ใจกับ feedback ของพาร์ทเนอร์ โดยจะพยายามทำให้พาร์ทเนอร์เห็นถึงความใส่ใจในการพัฒนาและปรับปรุง การพัฒนาทักษะพนักงาน โดยการจัดกิจกรรม training ส่งเสริมพนักงานด้านต่างๆ พร้อมแจ้งพาร์ทเนอร์ของเราว่า เรามีการฝึกอบรมพนักงานในด้านนี้ เป็นต้น ส่วนนี้จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับพาร์ทเนอร์ของเราได้เช่นกัน ในส่วนต่อมานะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยวิธีดังต่อไปนี้ครับ การสร้างกิจกรรมให้กับลูกค้าได้มีส่วนร่วม เช่น เช็คการเข้าใช้งานล็อกอินรายวัน ถ้าเข้าครบกำหนด 10 ครั้ง สุ่มได้รับโปรโมชั่นเพิ่มเติม แจกคูปองส่งฟรีรายเดือนที่ต้องใช้ภายในเดือนนั้นๆ เพื่อให้ลูกค้าสนใจที่จะมาซื้อสินค้าจากแพลตฟอร์มของเรามากขึ้น มีการสะสมแต้มสมาชิก เมื่อเวลาซื้อสินค้าก็ได้แต้มสมาชิก เมื่อแต้มครบที่กำหนดก็สามารถที่จะนำมาแลกเป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปได้ มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนเกิดของลูกค้าเมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท ลด 15% เป็นต้น มีการจัดบูธกิจกรรมช่วยนำเสนอแพลตฟอร์ม ซึ่งในส่วนนี้จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ทั้งกับลูกค้าและพาร์ทเนอร์ของเราครับ 8. Revenue Stream โครงสร้างรายได้ ค่าพัฒนา AR สำหรับแต่ละสินค้า การหักเปอร์เซ็นต์จากสินค้าที่ขายได้แต่ละชิ้น 2% การหักเปอร์เซ็นต์ตามเงื่อนไขโปรโมชั่นเพิ่มเติม เช่น ส่งฟรีจากร้านค้านั้น เป็นต้น ค่าโฆษณา 9. Cost Structure ค่าใช้จ่ายหลักของธุรกิจ แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายคงที่มีดังต่อไปนี้ครับ ค่าเงินเดือนของบุคลากรตามตำแหน่ง เช่น Software Developer Coordinator และ Customer Service ค่าเช่าบริการ Cloud Server ค่าน้ำ ค่าไฟของบริษัทในแต่ละเดือน ภาษีจากกำไรและมูลค่าของบริษัท ต่อมานะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่มีการผันแปร มีดังต่อไปนี้ครับ ค่าเบิกสวัสดิการพนักงานต่างๆ งบการเบิกจ่ายในสถานการณ์ต่างๆของบริษัท
สำหรับ Literature Survey นะคะ จากการศึกษาดิจิตอลแพลตฟอร์มที่มีความใกล้เคียงกับงานของเรานะคะ เพราะว่ามีดังนี้ค่ะ 1. C-Kit เป็นสตาร์ทอัพของอิสราเอลที่ได้สร้าง Virtual Fitting Room คือเมื่อผู้สนใจซื้อสินค้าเนี่ยจะทำการสแกนภาพของตัวเองและใช้แอปของ C-Kit ช่วยพาตัวเองไปอยู่ในเสื้อผ้าแต่ละชุดได้ทำให้ผู้ใช้งานได้เห็นตัวเองในแต่ละชุดก่อนที่จะซื้อจริง หลักการทำงานเริ่มจากการเอาเสื้อผ้าแต่ละชุดมาบันทึกข้อมูลแบบดิจิตอลและสร้างสัดส่วนโมเดลของตัวเองทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถลองเสื้อผ้าได้ทุกชุดโดยไม่ต้องสวมใส่เสื้อผ้าแต่ละชุดจริงๆค่ะ 2 นะคะ 1822 Denim เป็นกางเกงยีนสำหรับผู้หญิงและใช้เทคโนโลยีลองเสื้อผ้าเสมือนจริงกับ 3D Look โดยการถ่ายภาพของตัวเองเพื่อทำการลองกางเกง เพื่อแก้ไขปัญหาการสั่งซื้อออนไลน์ที่ไม่สามารถมาลองได้ ผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์ม มีข้อดีคือทำให้ยอดการคืนสินค้าเนี่ยลดลงประมาณ 48%แล้วก็มูลค่าการสั่งเฉลี่ยซื้อเพิ่มขึ้นมากถึง 23%ค่ะ 3 นะคะ Virtual Size เป็นการสร้างระบบกลางสำหรับให้เว็บ e-commerce ทุกแบรนด์ สามารถนำขนาดเสื้อผ้าทุกชิ้นในระบบมาเก็บไว้ที่นี่ จากนั้นเมื่อใดที่ลูกค้าต้องการเสื้อผ้าชิ้นนั้น เพื่อความมั่นใจว่าพอดีกับขนาดของร่างกายตัวเองหรือไม่ ก็เพียงกดปุ่ม Virtual Size จากนั้นระบบก็ขอให้ผู้ใช้เนี่ยระบุสัดส่วนของร่างกาย เพื่อนำไปเปรียบเทียบไซส์ของเสื้อผ้าชิ้นนั้น ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับการลองชุดเสมือนจริงนั่นเองค่ะ 4 นะคะ Virtual Mirror เป็นกระจกเสมือนการใช้งานคือให้ผู้ใช้เนี่ยยืนส่องที่หน้าจอกระจกเพื่อทดลองชุดที่ต้องการซื้อได้เลย ซึ่งมีเวอร์ชันบนเว็บไซต์และ mobile app ด้วย ซึ่งการปรับและคำนวณขนาดร่างกายของผู้ใช้ โดยภาพถ่ายเป็นภาพด้วยกล้องของอุปกรณ์ และใช้จุดเฉพาะเพื่อปรับแต่งชุดเสมือนจริง ที่ด้านบนของรูปภาพผู้ใช้ ให้ได้ขนาดเสื้อผ้าเสมือนจริงที่แม่นยำ 5 นะคะ Closet เป็นเทคโนโลยีการลองสวมเสื้อผ้าเสมือนจริงแบบเรียลไทม์ โดยให้ผู้ใช้สามารถทดลองการสวมเสื้อผ้าที่ต้องการโดยการถ่ายวิดีโอผ่านหน้าจอกล้องมือถือ และปรากฏเสื้อผ้าที่ผู้ใช้เลือกในรูปแบบ 3D บนตัวแบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถใช้ได้ผ่านทั้งเว็บไซต์ทั้งจาก mobile เดสก์ท็อปหรือในรูปแบบแอปทั้ง iOS และ Android และสามารถรวมฟังก์ชันการทำงานเข้ากับแอปหรือเว็บไซต์ใดๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และต่อมาจะเป็น reference อ้างอิงของเรานะครับ สุดท้ายนี่คือรายชื่อสมาชิก Startup ของเราครับ WFashi by LEETECH สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ